สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องคนรักพระเครื่องรักเครื่องรางรัก พระเครื่องนะครับมาเหมือนเดิมเหมือนเดิม ช่องของเรานะครับตัวพระเครื่องหรือว่าตัวเฮียพระเครื่องนะครับ ฝากติดตามกันนะครับเบอร์โทรกับ ID Line นะครับใครที่ยังไม่รู้นะครับ 0966614848 ครับ ID Line กับเบอร์โทรเบอร์เดียวกันเลยนะครับหรือว่าแคปหน้าจอนะครับแล้วก็สแกน QR Code ได้เหมือนกันนะครับ EP นี้นะครับ องค์ละ300 บาท4 องค์ 1,000 บาทนะครับเหมือนเดิมนะครับกติกาเหมือนเดิมนะครับ มีบริการเก็บเงินปลายทางเหมือนเดิมนะครับใครไวก่อนได้ก่อนนะครับ มาเริ่มกันเลย มาเริ่มกันเลยองค์ที่1เลยละกันนี่องค์นี้องค์ที่1นะครับนี่นะครับ เป็นพระกิ่งนะครับ นี่พระกิ่งวัดสุทัศน์นะครับนี่ใส่กรอบขึ้นคอได้เลยนะครับนี่นะครับ องค์นี้นะครับองค์ที่1นะครับนี่สวยๆนะครับกรอบนาคนะครับกรอบนาคกรอบไมคอนสีนาค องค์ต่อไปครับผม องค์ที่2นะครับนี่นะครับเป็นพระกรุบางขุนพรหมนะครับพิมพ์สายญาตินะครับหรือว่าพิมพ์นอนนะครับ นี่ สวยๆนะครับนี่นะครับองค์นี้นะครับองค์ที่2ครับผม องค์ต่อไปนะครับองค์ที่3นะครับจะเป็นหลวงพ่อปานนะครับนี่นะครับเป็นพิมพ์หายากนะครับขี่สิงห์นะครับหรือขี่เสือนะครับ นี่เป็นพิมพ์โบราณนะครับนี่มีลงรักให้เห็นนะครับ นี่นะครับองค์นี้นะครับองค์ที่3นะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่4นะครับนี่ ลองซูมดูดิเป็นพระปิดตานะครับนี่นะครับ แหมซูมเกิน เป็นพระปิดตานะครับ เนื้อเมฆพัดนะครับเป็นพระปิดตาเนื้อเมฆพัดนะครับนี่นะครับองค์นี้นะครับองค์ที่4นะครับ โอ EP นี้สมเด็จเยอะนะครับบอกเลยองค์ต่อไปนะครับองค์ที่5นะครับเป็นสมเด็จวัดระฆังนะครับพิมพ์ใหญ่นะครับให้ดูมวลสารนะครับ นี่นะครับเราจะให้ดูมวลสารไปเลยนะครับพระสมเด็จมันต้องส่องด้วยกล้องนะครับมันถึงจะมันนะครับนี่ องค์นี้นะครับองค์ที่5นะครับดูซะก่อนนี่นะครับ นี่ องค์นี้องค์ที่5นะครับ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่6นะครับ เป็นเหรียญปู่ทิมนะครับเหรียญเสมาปู่ทิม8รอบนะครับเปียกทองคำแท้นะครับ นี่นะครับองค์นี้นะครับ องค์ที่6นะครับนี่ สวยๆเลยนะครับ นี่นะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่7นะครับ นี่ดีกว่าเป็นเหรียญหล่อหลวงพ่อไปรุ่นแรกนะครับนี่พร้อมกรอบอย่างดีนะครับไมคอนนะครับสีนาคสวยๆเลยนะครับ องค์นี้นะครับองค์ที่7องค์ต่อไปนะครับองค์ที่8นะครับ นี่นะครับสมเด็จกรุบางขุนพรหมพิมพ์ใหญ่นะครับนี่ บางขุนพรหมพิมพ์ใหญ่นะครับนี่นะครับ องค์นี้นะครับ องค์ที่8นะครับ ดูนะครับนี่นะครับคราบกรุบางขุนพรหมกรุใหม่นะครับ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่9นะครับ นี่ดีกว่ารูปหล่อหลวงพ่อเงินออกวัดห้วยเขนนะครับนี่นะครับเป็นพิมพ์นิยมบีนะครับห้วยเขนนิยมบีนะครับ องค์นี้นะครับองค์ที่9นะครับนี่ร่องน้ำนะครับชัดเจน องค์ต่อไปครับ องค์ที่10นะครับ นี่นะครับเป็นพระร่วงรางปืนนะครับเนื้อชินสนิมแดงนะครับให้ดูเนื้อนะครับนี่นะครับ อ๋อเป็นเนื้อชินนะครับ เป็นเนื้อชินเงินนะครับขออภัยนะครับ เป็นเนื้อชินเงินนะครับนี่โหดู หน้าอย่างสวยเลยนี่นะครับได้ให้ดูด้านหลังด้านข้างนะครับมีรอยระเบิดนิดนึงนะครับ ตามธรรมชาตินะครับนี่นะครับ องค์นี้นะครับองค์ที่10นะครับนี่นะครับ พระร่วงรางปืนนะครับเนื้อชินเงิน องค์ต่อไปครับ องค์ที่11จะเป็นสมเด็จวัดเกตพิมพ์7ชั้นนะครับดูเนื้อกันเหมือนเดิมนะครับนี่สมเด็จวัดเกตพิมพ์7ชั้นนะครับ นี่นะครับมีมวลสารทุกองค์นะครับสมเด็จของผมนะครับนี่นะครับ องค์นี้นะครับองค์ที่11องค์ต่อไปนะครับองค์ที่12นะครับจะเป็นบางขุนพรหมนะครับพิมพ์สังคติมีหูนะครับ นี่นะครับองค์นี้องค์ที่12นะครับสมเด็จบางขุนพรหมนะครับพิมพ์สังคติมีหูนะครับนี่อันนี้น่าจะเป็นกรุเก่านะครับนี่นะครับน่าจะเป็นกรุเก่านะครับคราบบางๆแบบนี้กรุเก่าแน่นอนนะครับองค์นี้องค์ที่12นะครับ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่13นะครับนี่นะครับพระปิดตาเนื้อผงคุกลักนะครับ นี่นะครับหลวงปู่จีนหรือเปล่านะครับ นี่องค์นี้นะครับองค์ที่13นะครับ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่14นะครับ นี่พระสังกระจายหลวงปู่โต๊ะนะครับ สังกระจายเนื้อผงนะครับ แช่น้ำมนต์หลวงปู่โต๊ะนะครับ นี่นะครับ พระสังกระจายหลวงปู่โต๊ะนะครับ สวยๆเลยนะครับ องค์นี้นะครับ องค์ที่14นะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่15นะครับ เป็นสมเด็จบางขุนพรหมปี 2500 กรุใหม่นะครับ พิมพ์ใหญ่นะครับ นี่กรุใหม่นะครับ องค์นี้นะครับ นี่นะครับ องค์ที่15นะครับ บางขุนพรหมพิมพ์กรุใหม่นะครับ พร้อมกล่องเดิมๆนะครับ นี่องค์นี้องค์ที่15องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่16นะครับ จะเป็นเหรียญนะครับ หลวงพ่อพานนะครับ รุ่นแรกนะครับ นี่นะครับ เนื้ออันนี้น่าจะเป็นเนื้อทองฝาบาทนะครับ นี่นะครับ องค์นี้นะครับ องค์ที่16องค์ต่อไปครับ องค์ที่17นะครับ เป็นพระซุ้มกอนะครับ เนื้อดินนะครับ สีดำพิมพ์ใหญ่มีกระหนกข้างนะครับ สวยๆเลยนะครับ นี่นะครับ องค์นี้นะครับ องค์ที่17นะครับ นี่นะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่18นะครับ นี่เป็นพระกิ่งนะครับ พระกิ่งนะครับ นี่องค์นี้องค์ที่18นะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่19นะครับ นี่เลยเป็นเหรียญเก่าไม่รู้ที่นะครับ เป็นเนื้อทองแดงนะครับ นี่นะครับ พระประหลัดเฟืองให้ไว้เป็นที่ระลึก2476นะครับ นี่ไม่ตัดปีกนะครับ โคตรเท่เลยนะครับ องค์นี้องค์ที่19นะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่20นะครับ เป็นสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่นะครับ ลงรักปิดทองนะครับ นี่นะครับ ดูเนื้อหานะครับ นี่นะครับ พระลงรักปิดทองนะครับ นี่มันมาก องค์นี้นะครับ องค์ที่20นะครับ รักเป็นแผ่นๆเลยนะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่21นะครับ นี่นะครับ เป็นหลวงปู่สุขนะครับ เนื้อชินตะกั่วนะครับ เป็นพิมพ์ข้างอุนะครับ นี่นะครับ หลวงปู่สุขปลุกเสกนะครับ องค์นี้องค์ที่21น่าจะออกวัดส้มเสี้ยวนะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่22นะครับ เป็นหลวงพ่อเดิมนะครับ เนื้อปากก้านะครับ ปั๊มรุ่นแรกนะครับ นี่นะครับ องค์นี้นะครับ องค์ที่22นี่มีจานชัดเจน องค์ต่อไปครับ องค์ที่23นะครับ เป็นหลวงปู่ทวดเตารีดนะครับปี05นะครับนี่นะครับ องค์นี้องค์ที่23นะครับ องค์ต่อไปครับองค์ที่24นะครับ เป็นจอบเล็กหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะครับเลี่ยมโบราณเลยนะครับนี่นะครับ องค์นี้นะครับองค์ที่24องค์ต่อไปนะครับองค์ที่25นะครับเป็นพระปิดตานะครับนี่เนื้อผงคุกลักนะครับ หลวงพ่อกล่อมหรือเปล่านะครับนี่เนื้อมันมากนะครับนี่นะครับ อ๋อเป็นเนื้อข้างนะครับขออภัยนะครับเป็นเนื้อข้างนะครับโอ้โหดูนะครับนี่เป็นเนื้อข้างนะครับนี่องค์นี้องค์ที่25นะครับ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่26นะครับเป็นเบี้ยแก้นะครับนี่นะครับเบี้ยเปลือยนะครับลงรักปิดทองนะครับ เป็นเบี้ยเปลือยนะครับนี่องค์นี้นะครับ องค์ที่26องค์ต่อไปครับองค์ที่27นะครับนี่นะครับสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่ลงรักปิดทองนะครับ สวยๆนะครับนี่นะครับ สภาพ จีจ๊าดนะครับนี่นะครับ องค์นี้องค์ที่27องค์ต่อไปครับองค์ที่28นะครับ หลวงพ่อเงินนะครับนี่นะครับเป็นพิมพ์นิยมนะครับ น่าจะออก มีอุดด้วยนะครับมีอุดนะครับ น่าจะออกรุ่นช้างคู่หรือเปล่าไม่มั่นใจนะครับแต่ไม่มีกล่องนะครับนี่นะครับลำปึกนะครับองค์นี้องค์ที่28นะครับ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่29นะครับสมเด็จวัดระฆังพิมพ์เจดีนะครับนี่นะครับ นี่เนื้อแตกลายงานะครับ สวยๆนะครับนี่นะครับขึ้นไข่เลยนะครับ เป็นพิมพ์เจดีใหญ่นะครับนี่ มวลสารก็มีให้เห็นนะครับ องค์นี้องค์ที่29นะครับนี่นะครับ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่30นะครับ30เอาเป็นนี่ละกันนะครับวัดระฆัง เอ้ยไม่ใช่ดิบางขุนพรหมพิมพ์ฐานคู่กรุเก่านะครับนี่นะครับบางขุนพรหมพิมพ์ฐานคู่นะครับดูเนื้อนะครับเป็นพิมพ์เป็นพระ กุเก่านะครับขึ้นก่อน 2,500 นะครับนี่นะครับคาบเขาจะบางๆแล้วก็จะมีมวลสารนะครับ องค์นี้นะครับองค์ที่30นะครับ สวยๆเลยนะครับ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่31นะครับเป็นเหรียญเปียกทองนะครับหลวงปู่โต๊ะนะครับ นี่นะครับเหรียญเปียกทองนะครับเหรียญน้ำมนต์ใหญ่นะครับหลวงปู่โต๊ะนะครับองค์นี้องค์ที่31 องค์ต่อไปกันเลยนะครับ องค์ที่32นะครับ นี่นะครับเหรียญหล่อรูปหล่อนะครับรูปหล่อเก่าไม่รู้ที่นะครับ นี่มียาขัดแดงชัดเจนครับนี่นะครับ หรือว่าท่านเจ้ามาพิมพ์ใหญ่หรือเปล่าพระชัยนะครับ องค์นี้องค์ที่32องค์ต่อไปครับ องค์ที่33นะครับนี่นะครับบางขุนพรหมอันนี้ปี 2500 กุใหม่นะครับพร้อมกล่องเดิมๆนะครับอันนี้ก็เป็นพิมพ์ใหญ่อีกหนึ่งองค์นะครับ นี่นะครับองค์นี้นะครับองค์ที่33นะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่34นะครับ เป็นรูปหล่อพิมพ์นิยมนะครับนี่นะครับมีเม็ดแร่นะครับนี่นะครับมีเม็ดแร่เหล็กน้ำพีนะครับ นี่เต็มเต็มเลยนะครับนี่เม็ดเบลเลอร์เลยนะครับ องค์นี้นะครับองค์ที่34นี่ องค์ต่อไปครับ องค์ที่35เป็นพระกุสายเหนือนะครับเนื้อดินนะครับนี่สวยๆเลยนะครับ พระกุสายเหนือเนื้อดินนะครับนี่นะครับ คมเลยนะครับศิลปะอ่อนช้อยนะครับ องค์นี้นะครับองค์ที่35นะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่36นะครับเป็นพระสมเด็จปกโพหลวงปู่โต๊ะนะครับ นี่นะครับแช่น้ำมนต์มาเช่นกันนะครับรุ่นแช่น้ำมนต์นะครับปกโพหลวงปู่โต๊ะนะครับนี่นะครับ องค์นี้นะครับองค์ที่36องค์ต่อไปนะครับองค์ที่37นะครับเป็นพระกุนะครับพิมพ์นาคปกเนื้อชินนะครับเนื้อชินเงินนะครับนี่นะครับพระกุพระนาคปกลพบุรีนะหรือเปล่าหรืออยุธยาหรือสุโขทัยนะครับนี่นะครับ ศิลปะแบบนี้นะครับขึ้นคอได้เลยนะครับองค์นี้นะครับองค์ที่37องค์ต่อไปนะครับองค์ที่38นะครับเป็นเหรียญพ่อเดิมนะครับเนื้อทองแดงนะครับเป็นเหรียญแมงกะพีนะครับที่เขาเรียกกันนะครับนี่นะครับมีรอยจานนะครับเหรียญแมงกะพีนะครับหลวงพ่อเดิมนะครับ องค์นี้องค์ที่38นะครับองค์ต่อไปนะครับองค์ที่39นะครับ <coughs> เป็นพระปิดตาเนื้อสำริดเก่าไม่รู้ที่นะครับนี่นะครับ ปิดตาเนื้อสำริดเก่าไม่รู้ที่นะครับนี่องค์นี้นะครับองค์ที่39องค์ต่อไปนะครับองค์ที่40นะครับนี่บางขุนพรหมกรุใหม่นะครับอันนี้เป็นพิมพ์อกคุดนะครับ นี่อันนี้ไม่มีกล่องนะครับเป็นพิมพ์อกคุดนะครับองค์นี้องค์ที่40นะครับองค์ละ300บาทนะครับ4องค์ 1,000 นะครับส่งฟรีเหมือนเดิมนะครับมีบริการเก็บเงินปลายทางครับผม องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่41นะครับเป็นพระกรุ ยอดขุนพลนะครับเนื้อชินสนิมแดงนะครับนี่ขึ้นไข่นะครับ นี่พระเนื้อชินสนิมแดงจะมีไข่นะครับนี่นะครับองค์นี้นะครับ องค์ที่41นะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่42นะครับเป็นพระปิดตาหลวงปู่เอี่ยมนะครับ นี่นะครับเนื้อผงลงรักปิดทองนี่ องค์นี้องค์ที่42นะครับ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่43นะครับหลวงพ่อปานขี่ไก่เช่นกันนะครับลงรักนะครับนี่นะครับ ลงรักเดิมๆนะครับหลวงพ่อปานพิมพ์ขี่ไก่นะครับนี่นะครับรักแท้ที่บ้านเกิดนะครับ องค์นี้องค์ที่43แล้วนะครับ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่44นะครับเป็นสมเด็จวัดระฆังพิมพ์เกตบัวตูมนะครับนี่ วัดระฆังเกตบัวตูมนะครับองค์นี้นะครับองค์ที่44นะครับ นี่นะครับ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่45นะครับ เป็นเหรียญเม็ดแตงนะครับเหรียญเม็ดแตงหลวงปู่ทวดนะครับอ๋อแต่มีแตกนะครับนี่เนื้อปากกานะครับ องค์นี้นะครับองค์ที่45นะครับเหรียญเม็ดแตงปู่ทวด องค์ต่อไปครับ องค์ที่46นะครับ เป็นรูปหล่อหลวงพ่อทองสุขนะครับ นี่นะครับหล่อทองสุขนะครับหลวงพ่อทองสุขนะครับ แต่อุดมันหล่นหายอุดมันหายไปนะครับองค์นี้องค์ที่46องค์ต่อไปนะครับองค์ที่47นะครับ เป็นสมเด็จวัดเกตพิมพ์6ชั้นนะครับนี่นะครับ สมเด็จวัดเกตพิมพ์6ชั้นนะครับคมปัดเลยนะครับนี่นะครับดูเนื้อนะครับ องค์นี้นะครับองค์ที่47นะครับให้ดูด้านหลังอีกทีหนึ่งนะครับนี่นะครับสมเด็จวัดเกตพิมพ์6ชั้นนะครับ นี่องค์นี้นะครับองค์ที่47องค์ต่อไปนะครับองค์ที่48นะครับ อันนี้วัดระฆังพิมพ์ใหญ่นะครับ นี่นะครับพระลานเฉยๆนะครับแต่ไม่หักนะครับ นี่ครับเนื้อขึ้นไข่นะครับพระลานนะครับแต่ไม่หักนะครับ นี่นะครับ องค์นี้นะครับองค์ที่48นะครับนี่เนื้อเป็นโหเป็นไข่เลยนะครับ แต่เป็นตลับหลังตันนั่นเองจะไม่งั้นให้ดูด้านหลังว่าลานเฉยๆองค์ต่อไปนะครับองค์ที่49นะครับ เป็นเหรียญหลวงพ่อคูณนะครับเปียกทองคำแท้พร้อมกล่องนะครับนี่นะครับออกปี36นะครับเจริญพรบนนะครับ องค์นี้องค์ที่49นะครับ นี่ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่50นะครับ องค์ที่50นะครับ เอาอะไรดีนะ เอานี่ดีกว่าอ่ะบางขุนพรหม กรุใหม่ ในอีกองค์นึง อันนี้น่าจะเป็นพิมพ์ใหญ่นะครับนี่โอ้โหโคตรคลาสสิกเลย นี่นะครับองค์นี้องค์ที่50นะครับนี่นะครับองค์ละ300 บาทนะครับ4องค์ 1,000 นะครับส่งฟรีนะครับมีบริการเก็บเงินปลายทางเหมือนเดิมนะครับ ช่องการติดต่อนะครับนี่เลยอ่ะขึ้นให้ใหม่นี่นะครับ 0966614848 นะครับ มาต่อกันไปอย่าลืมกดถูกใจกด Subscribe กันให้ด้วยครับผม องค์ที่51เป็นหลวงปู่ทวดปั๊มกรรมการกระไหลทองหลังตัวหนังสือ5แถวนี่ องค์นี้นะครับองค์ที่51นะครับ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่52นะครับเป็นหลวงพ่อเงินขี้ตาสี่ชายใหญ่นะครับนี่นะครับเนื้อเหลืองอมเขียวเลยนะครับ องค์นี้นะครับองค์ที่52นี่นะครับด้านหลังด้านข้างนะครับก้นนะครับนี่นะครับ องค์ต่อไปครับ องค์ที่53นะครับเป็นพระกุเนื้อชินเงินนะครับนี่ไม่รู้ออกที่ไหนนะครับ เนื้อชินสนิมแดงต้องขออภัยนะครับส่องแล้วเป็นเนื้อชินสนิมแดงนะครับ นี่นะครับเป็นพระกุนะครับใครรู้ที่จัดไปเลยนะครับนี่นะครับเป็นเนื้อชินสนิมแดงนะครับ นี่ดูหน้านะครับอิ่มเอิบมากนะครับ ไม่รู้กุไหนนะครับ ขึ้นคอได้เลยพอใส่พร้อมตลับขึ้นคอได้เลยองค์นี้องค์ที่53องค์ต่อไปนะครับองค์ที่54นะครับนี่นะครับวัดระฆังพิมพ์ใหญ่นะครับ ถักลวดมาด้วยคลาสสิกไปใหญ่นะครับ สมเด็จผมได้มาเยอะชอบองค์ไหนก็ทักทายกันมาได้ชอบเนื้อโซนไหนสไตล์ไหนนะครับเรามีเราจัดให้เลยนะครับ องค์นี้นะครับองค์ที่54องค์ต่อไปครับองค์ที่55จะเป็นเหรียญหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่านี่เนื้อทองแดงนะครับ นี่ องค์นี้องค์ที่55องค์ต่อไปนะครับองค์ที่56นะครับ นี่นะครับพระกุเช่นกันนะครับ เนื้อชินเงินนะครับนี่นะครับ นี่คล้ายๆพระยอดขุนพลนะครับนี่นะครับองค์นี้นะครับ องค์ที่56นะครับ องค์ต่อไปครับองค์ที่57นะครับ พระปิดตานะครับเนื้อผงคุกลักนะครับนี่นะครับ นี่ใครรู้ที่จัดไปนะครับองค์นี้องค์ที่57นะครับ นี่ด้านข้างนะครับ นี่ด้านหลังนะครับ อีกข้างนะครับก้นนะครับองค์นี้องค์ที่57องค์ต่อไปนะครับองค์ที่58นะครับ เป็นนางพญานะครับพิมพ์อกนูนเล็กนะครับนี่นะครับเป็นนางพญาพิมพ์อกนูนเล็กนะครับดูเนื้อนะครับ แห้งแกร่งดีนะครับ นี่นะครับ องค์นี้นะครับองค์ที่58นะครับคลาสสิกมากๆองค์ต่อไปนะครับองค์ที่59นะครับ นี่นะครับปางขุนพรหมนะครับอันนี้เป็นพิมพ์ฐานแซมนะครับบางขุนพรหมอันนี้เป็นพิมพ์ฐานแซมนะครับกรุใหม่นะครับพิมพ์ฐานแซมนะครับองค์นี้องค์ที่59นะครับ องค์ต่อไปครับองค์ที่60นะครับ นี่นะครับวัดระฆังพิมพ์ใหญ่นะครับองค์นี้องค์ที่60นะครับวัดระฆังพิมพ์ใหญ่นะครับให้ดูด้านหลังนะครับดูมวลสารนะครับนี่ องค์นี้นะครับองค์ที่60นะครับด้านหน้านะครับ ดูซะก่อนดูเนื้อ นี่นะครับ องค์นี้องค์ที่60นะครับ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่61นะครับ นี่นะครับรูปหล่อปั๊มเนื้อทองเหลืองนะครับหลวงพ่อเดิมนะครับรุ่นแรกนะครับนี่องค์นี้นะครับองค์ที่61องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่62จะเป็นพระชัยวัฒน์วัดสุทัศน์นะครับนี่นะครับเจ้าคุณศรีสนนะครับ24กว่าเช่นกันนะครับองค์นี้องค์ที่72นะครับ โอ้ตะไบหยาบ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่73นะครับนี่นะครับพระกิ่งนะครับวัดสุทัศน์เช่นกันนะครับ นี่พระกิ่งเก่าๆเลยนะครับนี่นะครับ องค์นี้นะครับองค์ที่73นะครับ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่74นะครับ เอาจอบใหญ่ดีกว่านี่จอบใหญ่หลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะครับ นี่นะครับองค์นี้นะครับองค์ที่74นะครับองค์นี้องค์ที่64นะครับ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่65นะครับเป็นเหรียญพระพุทธชินราชนะครับน่าจะเป็นหลวงปู่บุญปลุกเสกนะครับนี่องค์นี้องค์ที่65ครับผม องค์ต่อไปนะครับองค์ที่66นะครับ เป็นสมเด็จวัดเกตชโยนะครับพิมพ์เข่าบ่วงนะครับดูเนื้อนะครับ เป็นพิมพ์เข่าบ่วงนะครับนี่นะครับดูเนื้อนะครับ นี่มวลสารชัดเจนเลยนะครับด้านหลังมวลสารชัดเจนนะครับ นี่นะครับ องค์นี้นะครับองค์ที่66นะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่67นะครับ นี่ดีกว่าวัดพับพิมพ์เล็กนะครับ นี่นะครับ ดูเนื้อนะครับ นี่เป็นวัดพับพิมพ์เล็กนะครับ นี่นะครับ ดูเนื้อนะครับ โอ้โห องค์นี้นะครับ องค์ที่67องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่68นะครับ เป็นเหรียญหลวงปู่ทิมเจริญพรล่างเปียกทองคำแท้อีกหนึ่งเหรียญนะครับ นี่นะครับ องค์นี้องค์ที่68นะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่69นะครับ นี่นะครับ จอบเล็กหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะครับ พิมพ์นิ้วกระดกนะครับใช่ป่ะหรือว่าแข้งตรงเนี่ยน่าจะนิ้วกระดกนะครับ นี่โหสนิมอมสนิมเลยนะครับ นี่นะครับ องค์นี้นะครับ องค์ที่69โอ้ย ให้โอ้ยโอ้โหดูนี่ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่70นะครับพระกิ่งวัดสุทัศน์เช่นกันนะครับ นี่นะครับ องค์นี้องค์ที่70นะครับ องค์ละ300 บาทนะครับ4องค์ 1,000 นะครับ ส่งฟรีนะครับ มีบริการเก็บเงินปลายทาง องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่71นะครับ นี่นะครับ เป็นหลวงปู่สุขนะครับ พิมพ์รัศมีนะครับ หรือว่าประภามณฑลนะครับ นี่นะครับ เป็นเนื้อเปียกทองคำแท้นะครับ นี่นะครับ องค์นี้นะครับ องค์ที่71องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่72นะครับ นี่นะครับ เป็นหลวงบางขุนพรหมนะครับ ปี 2500 พิมพ์ใหญ่นะครับ นี่ องค์นี้นะครับ องค์ที่72กรุใหม่นะครับ นี่นะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่73นะครับ <coughs> ไม่มีแล้วอ๋อนี่องค์สุดท้ายเจอแล้ว องค์เล็กนิดเดียวนะครับ เป็นปกนะครับ ปกหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่านะครับ นี่นะครับ เล็กพริกขนูนะครับ เป็นเนื้อออกสำริดเลยนะครับ นี่เก่าจนเป็นเนื้อออกโซนสำริดเลยนะครับ เป็นพระนาคปกนะครับ หลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่านะครับ นี่ดูซะก่อน จิ๋วนิดเดียวเล็กพริกขี้หนูนะครับ นี่นะครับ องค์นี้นะครับ องค์ที่73องค์สุดท้ายของ EP นี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆพี่ๆสนใจอย่าลืมโทรมาหรือว่าแอดไลน์มาได้นะครับ 0966614848 นะครับ ฝากติดตามไว้ให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ